และในช่วงนี้เราก็เดินทางมายัง office ของท่านนายพลคนขอนแก่นนะฮะเพื่อพบกับบรรยากาศนะครับ ที่วันนี้หลาย ๆ ท่านนะก็เดินทางมา ที่สถานที่แห่งนี้นะครับ ท่านแรกที่เห็นนี่นะฮะช่วงนี้คงจะได้มา นำเอนไซม์นะครับ เพื่อจะได้ไปดูแลผู้ป่วยที่เข้าสู่โครงการกัน อยากเดินทางมาเป็นไงฮะวันนี้เดินทางมารับไปกี่กล่องแล้วฮะ
วันนี้4กล่องนะครับ
ครับ
ครับผม
ครับแล้วก็จะไปให้ใครบ้างฮะ
มีหลายเจ้านะครับมีทั้งเป็นมะเร็งเป็นเบาหวานเป็นความดันหลายเจ้าเลยครับ
อ๋อครับครับ
ครับก็มาซื้อเกือบทุกวันนะครับผมเพราะว่ากล่องมันเล็กใส่ได้ไม่เยอะนะครับก็เลยขยันเข้า office บ่อยๆครับ
ครับแล้วได้
ครับจะได้พบปะผู้คนด้วยครับ
ครับแล้วได้รับการต้อนรับจากใครนะฮะแหมพูดุให้เรา
ครับผม ค ณวิชาญครับอย่างดีเลยครับนะมาตอนไหนก็เรียกได้นะครับเที่ยงคืนก็เรียกได้ครับวันนี้ เป็นไงครับเจ้าหน้าที่บริการ
ครับนี่ก็เป็น office เอนไซม์นะครับโครงการฟื้นฟูสุขภาพของนายพลคนขอนแก่นครับ ผมเองเป็นเจ้าหน้าที่ที่นี่ครับเป็นน้องชายนายพลคนขอนแก่น
ครับ
office นี้เปิดตลอด 24 ชั่วโมงครับ
ครับ
เป็น office ที่เป็นโครงการฟื้นฟูสุขภาพของนายพลครับ มีเอนไซม์พร้อมบริการเพื่อสุขภาพครับผมเองเปิดตลอด 24 ชั่วโมงครับ
ครับ
ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับที่จะเข้ามาเพื่อ
ครับ
ดูแลสุขภาพ ครับผมครับ
แกเอามาได้จากถุงแล้วก็โชว์หน่อยนี่
อ๋อครับ ครับนี่ฮะวันนี้ก็หลายท่านทีเดียวนะที่ได้ เข้ามาสู่ ที่ office ของท่านนายพลของเรานะฮะเช่นนะอย่างเช่นท่านนี้ก็ มานำเอนไซม์ไปดูแลผู้ป่วยนะครับไม่ทราบว่าชื่อเรียงเสียงอะไรล่ะครับ
ครับสวัสดีครับผมเจษฎาวุฒิพุ่มเกื้อนะครับ
อ๋อครับ
อยู่หนองจอกครับ
ครับ
ครับผม
เอ๊ะเราว่าได้ยินท่านขึ้นวิทยุด้วยใช่ไหมฮะ
ครับก็ออกอากาศทางวิทยุเป็นผู้ร่วมรายการกับอาจารย์อภิญญาโพชัยนะครับช่วงเวลา
ครับ
11:00 ถึง 12:00 ทางสถานีวิทยุ AM 1251 ทอ.มินบุรีเนี่ยแหละครับ
ครับ
ครับผม
ครับก็ได้ยินเสียงกันไปสดๆแล้วนะฮะคุณเจษฎาวุฒินะฮะขอขอบคุณนะครับ
เป็นไทยนะ
ครับนะฮะบรรยากาศที่ office ของท่านนายพลของเรานะฮะก็ยังมี ท่านอาจารย์ประมาณนะฮะ เรืองวัฒนวานิชนะครับวันนี้ท่านก็เรียกว่าเป็นคู่หูนะฮะของท่านนายพลคนขอนแก่นนะครับ ครับหลังจากได้ชมบรรยากาศนะฮะบริเวณภายในของ office ท่านนายพลแล้วก็พบกับท่านนายพลของเราเลยนะฮะวันนี้ก็คงจะนั่งรอจะต้อนรับนะฮะท่านทั้งหลายนั้นเข้ามาสู่โครงการครับขอเรียนเชิญพบกับท่านนายพลเลย
ครับก็ สวัสดีอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับท่านผู้ที่ชมรายการอยู่นะครับใน หน้าจอสถานีนะครับใน ทีวีของเรานี่นะครับในช่วงนี้ครับก็อยากจะทักทายท่านผู้ฟังแล้วก็ บรรยากาศทั่วไปคือนี่วันนี้นะครับเราเพิ่งไปถ่ายทอดสดกันมานะครับจริงๆแล้วนะครับผมก็มีเคล็ดลับดีๆมาฝากโดยเฉพาะมีนะครับนี่ก็ มีเสียนะครับมาจากเมืองจีนนะ
ครับ
อันนี้ก็ถือฤกษ์เบิกชัยมาวันนี้ก็ได้มาประจำการอยู่ที่สำนักงาน ที่นิมิตใหม่ซอย 9นะครับ นี่ก็เป็นเรื่องของบรรยากาศทั่วไปธรรมชาตินะครับแล้วที่สำคัญนะครับ
ครับ
เราเองนะครับก็ได้ มีโอกาสนะครับให้ข้อมูลในเรื่องของเอนไซม์บำบัดก็ดีนะครับแล้วก็ เกี่ยวกับเอกสารทางราชการนะครับไม่ว่าจะเป็น ทะเบียนการค้าอะไรต่างๆทุกอย่างอยู่ในนี้หมดเลยนะครับนะรวมถึง ข้อมูลเกี่ยวกับการตั้งโรงงานของเอนไซม์บำบัดนะครับมิสเตอร์เฉินมิงเหอนะครับรวมถึงภาพแห่งความปลื้มปิติของชาวเอนไซม์ของเรานะครับก็ได้เคยถวายพระเทพมาเมื่อปี 41 นะครับนี่ก็คือบรรยากาศทั่วไปนะครับ นี่เป็นเรื่องที่ทุกท่านนะครับเชิญด้านนี้หน่อยครับนี่ก็จะเป็น อีกแนวหนึ่งครับนี่เป็นโต๊ะทำโต๊ะนั่งนะครับนะประจำตามจุดต่างๆสำหรับแขกผู้มีเกียรติที่มานะครับก็เราก็จะมีนะครับนะแล้วส่วนห้องทำงานของนายพลคนขอนแก่นนะครับก็จะอยู่ข้างบนนะครับนะครับนะครับนี่ก็เป็นห้องที่ ไว้นะครับ ต้อนรับนะครับผู้ ที่ แห่หลั่งไหลกันเข้ามานะครับสามารถมา พบกับนายพลคนขอนแก่นได้นะครับที่นิมิตใหม่ซอย 9นี่เป็น ที่นั่งบัญชาการนะครับคุยงานกันได้เลยนะครับนะ สามารถที่จะให้ท่านผู้ ชมนะครับก็ มาพบนายพลคนขอนแก่นได้ทุกวันนะครับนะ จันทร์ถึงศุกร์เสาร์อาทิตย์ก็มีบ้างถ้าไม่ได้ตรงกับออกอากาศนะครับฉะนั้นก็อยากจะให้ทุกท่านนะครับที่ มีโอกาสได้มาครับก็ มา พบกันที่ นิมิตใหม่ซอย 9นะครับซึ่งเป็น สถานที่ตั้งของเอนไซม์บำบัดนะครับโดยเฉพาะเจนี่ฟู้ดของเรานะครับสีเขียวนะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าหลายๆท่านนะครับที่ได้มีโอกาส ได้ใช้เอนไซม์ของเราก็ประทับใจกันทุกคนนะครับนะ
เชิญต่อเลยครับ
ครับนะครับนี่ก็ ท่านที่สนใจนะครับในเรื่องของเอนไซม์บำบัดอยากจะศึกษาวิชาเอนไซม์นะครับซึ่งล้ำเลิศในตอนนี้นะครับก็สามารถเข้ามาศึกษาหาข้อมูลได้ที่นิมิตใหม่ซอย 9นะครับโดยเฉพาะคนที่ มีปัญหาสุขภาพนะครับผมเองนะครับก็ต้องการยิ่งโทรมยิ่งเห็นผลเร็วนะครับยิ่งดีนะครับก็เชิญชวนนะครับพี่น้องที่ ชมรายการอยู่ทางบ้านนะครับโปรดมั่นใจเลยว่าวันนี้นะครับเอนไซม์บำบัดของเรานะครับได้พัฒนาขึ้นมาถึงขีดจำกัดความสามารถสูงสุดณเวลานี้นะครับร่วม400ชนิดเลยทีเดียวนะครับฉะนั้นก็อยากจะให้ทุกท่านนะครับที่เป็นโรคอยู่นะครับหรือพบเห็นคนที่เป็นโรคเกาต์เบาหวานความดันไขมันนะครับโรคริดสีดวงโรคภูมิแพ้สะเก็ดเงินนะครับนะหรืออัมพฤกษ์อัมพาตโรคหัวใจนะรูมาตอยรูมาติซึมนะครับโรคเกาต์นะโรคปวดข้อปวดกระดูกปวดทรมานมาตลอดนะครับวันนี้ก็ขอแนะนำนะครับให้หันมาใช้เอนไซม์บำบัดกันนะครับแล้วท่านจะไม่ผิดหวังครับ ครับก็ ส่วนนะครับท่านที่มาซื้อกันประจำอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นผู้ที่เข้าร่วมโครงการฟื้นฟูสุขภาพนะครับวันนี้อย่างคุณ เจษฎาวุฒินะครับนี่ก็ เพิ่งซื้อไปเมื่อสักครู่นะครับนี่ก็เป็นอีกผู้หนึ่งนะครับที่เป็นหน่วยบริการเคลื่อนที่เร็ว
ครับผม
นะ พี่น้องที่มีปัญหาสุขภาพตรงไหนนะครับก็ คุณเจษฎาวุฒินี่เคยวิ่งส่งกันมาเยอะแยะมากมายนะครับฉะนั้นปรากฏว่าวันนี้ก็มาซื้อนะครับ อย่างน้อยก็วันเว้นวันต้องมาซื้อไปให้ผู้เข้าร่วมโครงการนะครับนี่คือ
วันนี้ก็วิ่งส่งถึงบ้านทุกวันนะครับวิ่งทุกวันเลยครับ
ครับ วิ่งทุกวันนะครับ
ครับวันนี้ก็เดี๋ยวถือโอกาสลานายพลเลยนะครับ
เอางั้นก็เดี๋ยวขอให้เดินทางปลอดภัยครับโชคดีครับ
ไปบริการเลยนะครับครับสวัสดีครับสวัสดี
นะครับแล้วก็อีกท่านหนึ่งครับนี่ก็มาซื้อกันเป็นประจำเที่ยวก่อนมาซื้อกันเป็นลังๆเลย
ครับ
นะแล้วขายหมดหรือยังไม่รู้
3 ลังครับ
3 ลัง
3 ลังครับประมาณ
นะครับนี่คือคุณอานัทอาดัมนะครับ นี่ก็เป็น
จะมี วันนี้ก็จะเบิกไปที่พัทยาอีก10 กล่อง
โอ้โหนี่ก็สั่งไปที่พัทยานะครับจริงๆแล้วคุณอนัทมีคลื่นวิทยุที่
ไปพรุ่งนี้ครับ พัทยา
พัทยานะครับพี่น้องชาวพัทยาสามารถรับฟังได้โดย FM
101.50 ครับ
อ๋อ 101.50 นะครับอันนี้
101.50
ก็เป็น FM นะครับ
FM ครับเวลาประมาณ 4 โมงถึง 6 โมงเย็นครับผม
ครับครับ
ครับก็เปิดฟังข้อมูลเอนไซม์ได้
นะ ครับ
ช่วง นี้ครับผมทุกวันจากจันทร์ถึงศุกร์ครับ
ครับผม
ครับ
ครับก็นี่เป็น
ครับ
โอกาสดีนะครับสำหรับท่านที่ยังรอคอยนะครับอย่ารอนะครับวันนี้ต้องรีบตัดสินใจนะครับคนที่รอคอยส่วนใหญ่แล้วนะครับก็ เสียเวลาเปล่านะครับฉะนั้นอยากจะให้ทุกท่านนะครับที่มีปัญหาสุขภาพอยู่ตัดสินใจเข้าร่วมโครงการฟื้นฟูสุขภาพนะครับซึ่งเป็นโครงการใหญ่มากครับนะแล้วต่อไปเจ้าหน้าที่เรานะครับก็จะมีบัตรประจำตัวนะครับนะ เวลาออก ไปพบกับผู้เข้าร่วมโครงการจะต้องพกบัตรประจำตัวด้วยเนื่องจากว่าปัจจุบันนี้นะครับมันมีผู้เริ่มคิดจะลอกเลียนแบบนะครับซึ่งวันนี้เราเองครับมีเจ้าเดียวในประเทศไทยมีอยู่เจ้าเดียวเท่านั้นนะครับไม่มีเจ้าอื่นนะครับก็คือเอนไซม์ เจนิฟูดของนายพลคนขอนแก่นโปรดดูข้างกล่องนะครับจะมีสถานที่แล้วก็มีเบอร์โทรด้วยถ้าท่านซื้อไปไม่เข้าใจหรือซื้อไปเอ๊ะเป็นของจริงหรือเปล่านะครับโทรเข้ามาหาเราที่ข้างกล่องนะครับแล้วถ้ามีการลอกเลียนแบบมันเกิดขึ้นผมยังมีเทคนิคอีกเยอะแยะอยู่ในกล่องนั้นนะครับจะให้ดูอย่างไรเดี๋ยวนี้ก็เริ่มจะมีลองผิดลองถูกกันอยู่ไอ้คนที่ทำของปลอมขึ้นมานะครับเรากำลัง จับอยู่นะครับถ้าใครเจอนะครับก็สามารถนะครับผมให้กล่องละ100,000 บาทในระวังนำจับนะครับนั่นเรื่องของเอนไซม์นะครับใครเจอของปลอมก็กล่องละ100,000 บาทนะครับผมจะรู้เลยว่าอันไหนปลอมอันไหนจริงนะครับแต่ปัจจุบันนี้ยังไม่เจอนะครับนะมีแต่ว่าพยายามจะลอกเลียนแบบแต่ทำไม่เหมือนนะครับก็ฝากเตือนผู้ที่ คิดจะใช้เอนไซม์ครับต้องของนายพลคนขอนแก่นเท่านั้นนะครับ